อืม ให้เช็ดตัวให้ก่อนนะ แม่เช็ดจักรแล้ให้ก่อน มันเย็นแม่รู้อยู่มันเย็นเดี๋ยวมันก็หาย ฮะ เออมา ยกแขนขึ้น แม่รู้ว่ามันเย็นลูกทนแป๊บนึง ไข้มันจะได้ลดไง เอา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  เออคางอิงอิงเป็นลูกหมาเลย สิ้นฤทธิ์แล้วเหรอลูก หืม ขาก็ร้อน อ่ะแม่รู้แม่รู้ให้แม่เช็ดให้ก่อน เหนได้ไงล่ะไม่งั้นปั๊บจะหายได้ไง ไม่งั้นปั๊บจะหายได้ไง ทำไมทำหน้าหักงั้นอ่ะ ปากแห้งหมดแล้วนี่เห็นไหม เอา ขยับนอนดีๆ มันเย็นเฉยๆแต่มันก็ดีขึ้น มันเย็น เย็น โอ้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  มา เอานอนดีๆ โซ โอเคนะ เออเออ อัน โทรนัดเวลา โทรหาหมอ เราจะนัดเวลาไปหา หมอบอกว่า เอ่อ เอ่อ เพิ่ง เพิ่งไข้ขึ้นแค่คืนหนึ่ง แล้วก็ลองให้กินยาเบิ่งว่าซั้นเดะ บ่เป็นหยังดอกซั้นเดะ อัน บ่เป็น บ่เป็นหยังดอก ให้กินยาลดไข้ เดี๋ยวก็หายซั้นเดะ อัน แม่ปูก็เลยบอกว่า แต่ลูกฉันไข้ขึ้นสูงทั้งคืนนะ ฉันพยายามเช็ดตัวบ่ลง แล้วเขาก็มีอาการกระตุกอะ เหมือนจะชักน่ะ นั่นเป็นสภาวะของเด็กน้อยไข้ขึ้นสูงก็เป็นจั่งซั้นล่ะ เดี๋ยวคันสมมุติว่ากินยาแล้ว คันไข้บ่ลดหรือว่าจั่งใด ก็ค่อยมาหาหมออีกเทื่อหนึ่ง ก็ค่อยโทรมาอีกเทื่อหนึ่งว่าซั้นเดะ นี่แหละค่ะ ข้อเสียอย่างหนึ่งของ ของ ของเมืองนอก อ่า ประเทศอื่นบ่รู้นะคะ แต่สวีเดนเป็นแบบนี้ เรื่องมดเรื่องหมอนี่บ่ทันท่วงทีเลย ดีอย่างเสียอย่าง ระบบบ้านนี้ คันเป็นบ้านเฮานั่นบ่ คลินิกเอกชนแหน่ โรงบาลแหน่ เต็มเกลื่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงน่ะ เฮาคลายกังวลได้เลยยามลูกเป็นลูกบ่สบายยามกลางค่ำกลางคืนจั่งซี้น่ะ แต่ว่าอันนี้น่ะ ทรมาน เทื่อสิหมดกลางคืนค่ะ เทื่อสิฟ้าวให้มันเช้าไวๆแต่สิได้โทรถึง โทรนี่ก็ต้องเป็นเวลาโทรอีกต่างหาก เกินเวลาก็บ่ได้ เลยเวลาก็บ่ได้ พยายามเช็ดตัวแล้วก็ป้อนยาแก้ไข้ไปแล้ว แล้วพยายามเช็ดตัวให้ แต่ปุ๊บปั๊บมีอาการแปลกแปลกคือกระตุกอะค่ะ กระตุกสะดุ้งอะ สะดุ้งแล้วก็กระตุกอะ ตัวแกเองยังตกใจเลย ตัวปุ๊บปั๊บเองยังตกใจเจ้าของเลย รีบหายนะลูกนะ แม่ก็หายใจบ่ออกเลยนี่ แม่ก็หยุดหลายมื้อโรงเรียนแม่ แม่จะเรียนทันเพื่อน แม่จะจบทันเพื่อนไหมลูก มันยิ่งยากๆอยู่ โอ้ย พักผ่อนซะนะลูกนะ